จ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้สิพามาเฮ็ดแจ่วปลาแดก สิ่งที่ต้องนำมาเฮ็ดก็คือหมักพริกพริกสุกพริกดิบเอามาให้มันเข้ากัน หันมีหลายสีสิมีผักบัวมีกระเทียม เอามานำขัวใส่กัน คนไปเรื่อยๆใส่ไฟอ่อนๆ เฮามาเบิ่งเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้สิได้ที่ล่ะ <laughs> มันอ่อนแล้ว ตอนจะเว้าไฟมันลุกอยู่ ตอนนี้มันอ่อนละ
โอ้ยเฮ็ดหยังวะ
อ่า
มาอันนี้เขานี่
อันนั้น
เอาไปโลด
อันนั้นมันบ่ทันอันนั้นปานใดได้ป้าพิมนะพิม
แม่แม่นเอาลบมาก่อน
เขาก็ซีกว่างานนะ
โอ้ย ผู้เผาก็แห้งเผาข้าสันมาสิมานั่งอันนี้บ่
เดี๋ยวมัน
มานั่งบอกวิธีเฮ็ด
เอาน้ำใส่ตินะ
แจ่วบ่
มันบ่กุมมันใด อ๋อหากดมันเลย
เออ
มือเปลี่ยน
มาเบิ่งจ้ะตอนนี้ก็กำลังขัวอยู่ ใกล้สิได้ที่แล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิไปโขก ขัวใส่เกลือนำอยู่บ่ เอาเกลือลงเล็กน้อยอยู่บ่นี่ขัว
มันจังบ่เห็นบ่ได้ใส่เด้
เออ พี่นาลีบ่ได้เฮ็ดเองนะจ้ะเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดพวกญาติพี่น้องผู้เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆเป็นผู้เฮ็ด เพิ่นบ่ได้ใส่เกลือ บางเจ้าก็สิใส่เกลือก็ได้
มันเข้มแล้วล่ะมันไม่ใส่บองก็ได้นะมัน แม่อู้
บ่ต้องใส่ก็ได้ ตัวนี้มาเบิ่งผู้เพิ่นเคยเฮ็ดในงานใหญ่ๆ พอขัวเสร็จแล้วจักหน่อยเฮาสินำไปโขกเนาะบัดนี้เนาะเฮาไปเบิ่งตอนโขกเนาะบัดนี้เนาะอ้าวหลังจากขัวแล้วเนาะบัดนี้เฮามาลงโคกเด้อบัดนี้โขกให้มันละเอียดบ่ละเอียดก็ได้เอาสิหยาบๆเนี่ย ตอนนี้กำลังโขกอยู่
เดี๋ยว มันก็บ่แตกแล้วกลัวมันสิเว้าอีหยัง
มาเบิ่งทางแม่ใหญ่ผู้เพิ่นเฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดบัดนี้ เฮาก็โขกไปเรื่อยๆ
โอ้มันเอาจานยางงุ่มบ่เป็นตาเบีย
<laughs>
มานั่งก็ได้เด้อ
มันก็สิกลิ่นหอมหย่อนกินผักบัวกับกินกระเทียมเวลาเฮาเฮ็ด ความแซ่บสิอยู่นำปลาแดกบาดนี้ เวลาเฮาใส่
โอ้ยแซ่บอยู่น้ำสุโรดพี่น้องเอ้ย
ปลาแดกปลาแดกเจ้าเฮ็ดบ่แซ่บมันสิแซ่บ เออ
แต่มีปลาแดกใส่แล้วเด้อจ้ะ
เออเจ้าสิมาอันนี้ สูตรแม่ใหญ่แล้วเฮ็ดแซ่บกระเดือเจ้ายังสิมาว่าอยู่
ใส่สุโรดสิบ่มีแซ่บ
ใส่ผงชูรสหลายผมสิหล่น เออ ผู้บรรยาย นำมะเขือเทศมาย่างนำบาดนี้ เพื่อให้มันเพิ่มรสเปรี้ยว มะเขือเทศย่างเอาบ่ได้คั่ว
กินผัก เน้นผัก เพราะว่าค่อยเป็นคนเน้นผัก
ถ้ามะเขือส้มก็หาลูกสีแดงๆมาย่างไฟ ถ้าลูกสีขาวบ่ต้องเอาเด้อจ้ะ
ดอกขนาด
โอ้มะเขือเทศลงไป
โควิดอยู่ห้อง
เพิ่มให้มันมีรสส้มรสเปรี้ยวๆออกนิดนึง
ห้องสั้นอยู่ที่สี่ ไปได้วัน
เอามาปลาแดก
เอาปลาแดกบ่บาดนี้ กระปุกปลาแดกได้บาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้กระปุกบักใหญ่
ไป
ผูกปลาแดกเพิ่นบาดนี้ จักปลาแดกปลาคอคือปลาแดกปลาหยังแล้ว เออ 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 เพิ่นก็สิใส่ปลาแดกลงไป
ปลาแดกตอนด้วย
ปลาแดกตอน
ตอนอยู่ไหนแถว
ใส่ตอนบ่ทันหลายเพิ่นใส่น้อยเดียวนึงปลาแดกตอน ถ้าเบิ่งรสชาติเพิ่น เพิ่นสิซิมเบิ่งว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บบาดนี้ ผงชูรสเพิ่นก็ใส่ไปเล็กน้อย
ใส่หลายๆมันแซ่บ
บ่ เพิ่นบ่เน้นผงชูรส
แป้งนัว
ภาษาอีสานวันละคำ แป้งนัวเด้อพี่น้องเด้อ แปลเป็นไทยก็อูมามิหรือว่าผงชูรส
ใส่หลายแซ่บหลายบ่
เออ
เบิ่งหน้าคนตำไปตำบ่แซ่บ ยิ้มแย้มนี่เด้
บ่ได้ถ่ายหน้าตา ถ่ายแต่อันนี้ซื่อๆ บ่เห็นหน้าตา บ่ เขาบ่อนุญาตมันสิไปถ่าย ถ่ายแต่วิธีการเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งแค่นั้นเนาะ ก็สำเร็จเรียบร้อยไปโดยดี แจ่วปลาแดกอีสานบ้านเฮาแบบแซ่บๆ